สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย อัปเดตตลาดซื้อขายของเลสเตอร์ซิตี้ในดีลของไรอันเบอร์ทาร์ดไปถึงไหนแล้ว โดยเงินทางไรอันเบอร์ทาร์ดนะผมอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษจะอำลาเซาแธมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ตกเป็นข่าวกับทางเลสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอล โดยขณะนี้ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่และก็เลสเตอร์ซิตี้จะเป็นหนึ่งในสโมสรที่เคลื่อนไหว ซึ่งทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นได้ตัวสตาร์ของเลสบูซักบวกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือแพสันดาก้าซึ่งได้ลงนามในข้อตกลง 5 ปีกับสโมสรในข้อตกลงมูลค่ากว่า 23 ล้านปอนด์ โดยจิ้งจอกสยามยังคงคว้าตัวบูบาการีซูมาเล่มิดฟิลด์ของทางเร็วด้วยค่าตัวที่ไม่เปิดเผยและดูเหมือนว่าการเพิ่มทีมใหม่คนที่ 3 จะอยู่ไม่ไกลเกินไปโดยทางไบรอันเบอร์ทาร์ดเข้าใกล้การย้ายไปยัง King Power Stadium โดยเลสเตอร์นั้นดูเหมือนจะเอาชนะการแข่งขันจากสิ่งที่ชอบของทางอาร์เซนอลสำหรับฟูลแบ็กที่พร้อมโอนหลังจากออกจากทางเซาแธมป์ตันไป และมีการพัฒนาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลย โดยในงานที่แพร่หลายอ้างมาว่าจิ้งจอกสยามได้ตกลงข้อตกลงนะฮะ2 ปีกับตัวเลือกสลับ1ใน 3 กับแบ็กซ้ายวัย 11 ปี พร้อมเสนอเงื่อนไขต่อไปของเขาซึ่งผู้เล่นเซาแธมป์ตันรายนี้พร้อมสลับการโอนถ่ายฟรีหลังหมดสัญญาที่สนามกีฬาเซนต์แมรี่และก็มองหาความท้าทายใหม่ๆหลังจากทำผลงานถึง 240 นัดกับทางนักบุญเซาแธมป์ตันมาแล้ว โดยมีรายงานมาว่าเบอร์ทาร์ดนั้นมีกำหนดการเข้ารับการรักษาพยาบาลและดำเนินการให้เสร็จสิ้นซึ่งสิ่งที่ดำเนินการมานั้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์ โดยทางนักข่าวของทางแอตเลติกก็ได้กล่าวมาว่าข้อตกลงนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะซึ่งบ่งชี้มาว่าผู้เล่นอาจจะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าในแง่ของระยะเวลาของสัญญาที่อื่นแต่โดยรวมแล้วทางเชนเนอร์ได้กล่าวมาว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวฉันคิดว่าพวกเขาเสนอสัญญาระยะสั้นให้เขาแน่นอนว่าเขาอายุเพียงแค่31 ปีเท่านั้น โดยเขาต้องการสัญญา3 ปีฉันคิดว่าตอนนี้มีข้อเสนอที่แก้ไขแล้วอีก2 ปีบวกกับอีก1ตัวเลือกให้เขาเข้ามาฉันคิดว่าเขาค่อนข้างพอใจกับเรื่องนั้น โดยในการพูดคุยกันที่ Leicester City Football Forum ของ BBC เขาเสริมมาว่ามันยังไม่เสร็จสิ้นอย่างแน่นอนเพราะแน่นอนว่าคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีใครเข้ามาและก็เสนอทางเลือกให้กับเขา3 คนเขาจะต้องดูแลในระยะยาวในอนาคต โดยเบอร์ทาร์ดคนนี้จะออกทางเซาแธมป์ตันเมื่อเสร็จสิ้นฤดูกาลสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษลงเล่นให้กับทีมนักบุญไปแล้ว 240 เกม ในช่วง 7 ปีที่เซนต์แมรี่ แต่ตอนนี้นักเตะวัย10 ปีรายนี้กำลังมองหาความท้าทายครั้งต่อไป และก็พร้อมสลับการย้ายทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเบอร์ทาร์ดยืนยันการเดินทางออกทางเซาแธมป์ตันทางโซเชียลมีเดียในช่วงเดือนพฤษภาคมมาว่า หลังจากการตัดสินใจอย่างหนักเป็นเวลาหลายเดือน ผมตัดสินใจออกจากสโมสรฟุตบอลเซาแธมป์ตันเป็นที่เรียบร้อย สิ่งนี้ได้รับการตัดสินใจในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา และความคิดเห็นที่ฉันไม่เคยยอมรับข้อเสนอก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริง ฉันอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ทุกคนที่ต้อนรับฉันที่สโมสรฟุตบอลแห่งนี้ และก็สนับสนุนฉันอย่างไม่รู้จบ ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนขอให้ฉันขอบคุณจริงๆ นอกจากนี้ผมขอบคุณเป็นพิเศษกับครอบครัวริปเปอร์เจ้าของทีมเซาแธมป์ตันอีกด้วยนะ โดยทางราฟไฮเซลเทลนะฮะกุนซือเซาแธมป์ตันก็ได้กล่าวว่าเขาคนนี้อยู่ที่นี่มาแล้ว 7 ปี เช่นเดียวกันในวงการฟุตบอลสิ่งต่างๆนั้นกำลังจบลง ผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะสำหรับสโมสรแห่งนี้ สุดท้ายแล้วเราต้องเดินหน้ากันต่อไป เช่นเดียวกับในชีวิต และคุณต้องเริ่มต้นใหม่ และนี่คือสิ่งที่เรานั้นตัดสินใจในฐานะสโมสร และเราจะแทนที่เขาในช่วงหน้าร้อนนี้ มันเป็นเรื่องปกติในวงการฟุตบอล ฉันคิดว่าจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และถ้าเรามีโอกาสนำใครสักคนเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ในช่วงหน้าซัมเมอร์นี้ ไรอันเบอร์ทาที่อายุน้อยกว่า ถ้าคุณต้องการนั่นจะช่วยให้เรานั้นมีคุณภาพหรือระดับการแสดง จากนั้นเราสามารถพัฒนาเด็กหนุ่มคนนี้ และจากนั้นเราอาจจะได้เป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมในภายหลัง โดยฟ็อกและอาร์เซนอลนั้นได้รับเครดิตติดตามความสนใจในตัวเบอร์ทาร์ดคนนี้ ในขณะที่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นก็เชื่อมโยงกับทางเบอร์ทาร์ดในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยตามการรายงานสปอร์ตนะผมทางจิ้งจอกสยามนั้นได้พูดถึงข้อตกลงที่เป็นไปได้ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันตัวตนใดๆก็ตามที โดยเบอร์ทาร์ดตอนนี้อายุ 31 ปีแล้ว ระยะเวลาของสัญญาที่เสนออาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการตัดสินใจ สู่จุดหมายต่อไปของเขาก็เป็นได้ โดยโรเจอร์นั้นก็แสดงความคิดเห็นมาว่า เขากล่าวว่าเลสเตอร์นั้นไม่ต้องการแบ็กซ้าย อย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นมาเบนซิเวลก็ถูกขายกับทางเชลซี ขณะที่คริสเตียนฟุกก็ย้ายจากทางซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งลุคโทมัสก็กลายเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ในตำแหน่งนี้ ขณะที่ทางเจมส์จัสติน ทิโมธีกัสตายา และก็ริคาโดเปเรล่าล้วนสามารถเข้ามาเสริมแนวรับได้ดีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามอาจจำเป็นต้องมีความคุ้มครอง และก็ประสบการณ์เพิ่มเติมในแผนกนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางจัสตินที่ยังคงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง ซึ่งทางไบอันดีนอดีตกองหน้าจิ้งจอกสยามก็ได้กล่าวมาว่าเบอร์ทาร์ดนั้นน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาในอุดมคติของผม ซึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่ดีนะ เขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีสายเลือดในพรีเมียร์ลีกดีนได้กล่าวกับทางฟุตบอลแฟนแคส โดยคริสเตียนฟุกนั้นได้รับการปล่อยตัวเพื่อให้สามารถเข้ามาและก็เข้าไปที่นั่นได้ เขาสามารถเป็นคนที่เข้ากันได้ดี และก็ประหยัดเงินกันอีกด้วย แฟนๆเลสเตอร์ซิตี้พูดแบบเดียวกันเกี่ยวกับทางแคสเปอร์ ชไมเคิลหลังจากสิ่งที่เขาทำในเกมกับอังกฤษนัดเมื่อคืนนี้ โดยแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้มีปฏิกิริยาต่อการแสดงของทางแคสเปอร์ ชไมเคิลกับอังกฤษ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้นั้นกัปตันทีมอยู่ในยูโร 2020 การกระทำกึ่งสุดท้ายเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับทางสิงโต ที่สนามเวมบลีย์ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์เนื่องจากอังกฤษ หากมองย้อนประวัติศาสตร์ของพวกเขาในการไปนั่งที่นั่นเป็นครั้งแรกและทำลายฮูดูในรอบรองชนะเลิศของพวกเขา โดยสิ่งต่างๆไม่ได้เริ่มต้นได้ดีสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าแกเรต เซาเกต โดยอังกฤษนั้นสามารถหาอีควอไลเซอร์ก่อนครึ่งแรกผ่านประตูของไซมอน เคียร์ในนาทีที่ 39 นั่นเอง ในขณะที่ทางทรีไลออนนั้นผลักดันให้ผู้ชนะ ที่ชื่อว่าชไมเคิลนั้นได้บันทึกค่าปรับเพื่อนำไปสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ในช่วงต่อเวลาพิเศษเมื่อประตูชี้ขาดมาถึงชไมเคิลก็เป็นฮีโร่อีกครั้งในขณะที่เขาช่วยเซฟจุดโทษของแฮร์รี่เคนเพียงเพื่อให้ลูกบอลตั้งตรงนะฮะไปยังกัปตันทีมชาติอังกฤษซึ่งไม่ได้ทำผิดพลาดในการพยายามครั้งที่ 2ในขณะที่อังกฤษอยู่อันดับต้นๆในท้ายที่สุดแล้วแฟนๆจิ้งจอกสยามก็ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแสดงความภาคภูมิใจในการแสดงของชไมเคิลคนนี้ โดยอย่างเช่นคอมเมนต์แฟนๆก็ได้บอกว่าตอนนี้ผู้คนต่างสังเกตมาว่าเขาค่อนข้างจะดีนานแค่ไหนก่อนหน้านี้ที่ทางชไมเคิลจะเชื่อมโยงกับทาง LCFC คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าถ้าแคสเปอร์ ชไมเคิลอายุไม่ถึง 30 ปีฉันคงคิดว่าทีมที่ใหญ่กว่าจะแย่งเขาไปจากเราอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าแคสเปอร์ ชไมเคิลน่ะเหรอใช้พิสูจน์ว่าคืนนี้ทำไมเขาจึงเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในฟุตบอลอังกฤษในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาถ้าไม่ใช่ตำนานก็คือแคสเปอร์ ชไมเคิลเกมนี้มันจบไปแล้วกองทัพสีน้ำเงิน คอมเมนต์ต่อมาแคสเปอร์ปะทะเคนแล้วอยากจะให้เคนทำประตูแปลกๆหน่อยไหม คอมเมนต์ต่อมาในฐานะแฟนของทางเลสเตอร์สถานการณ์ในอุดมคติของฉันก็คือแคสเปอร์กับทางสตอมเมอร์แต่สุดท้ายก็แพ้จนถึงตอนนี้ก็ยังดีอยู่ คอมเมนต์ต่อมาชอบที่แคสเปอร์ ชไมเคิลยังคงเซฟจุดโทษได้ดี และสุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่าจุดโทษดูรุนแรงนะแต่พระเจ้าแคสเปอร์กลับกลายเป็นจริงอีกครั้งได้อย่างไรตำนาน LCFC ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เราไม่ขายใครทำไมไม่ว่าอาร์เซนอลหรือเลสเตอร์ก็ตามที โดยกันที่รายงานข่าวจากทางกาโชแมคคาโต้นะผมได้บอกว่าทางเอมโปลีนั้นจะไม่ขาย ซามูเอล ริชชี่ในช่วงหน้าร้อนนี้แม้จะมีการเจรจาจากทางฝั่งยักษ์ใหญ่ของทางฟุตบอลอังกฤษทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือว่าทางเลสเตอร์ซิตี้ก็ตามที หลังจากมีการผนึกการกลับมาสู่ลีกสูงสุดกันอีกครั้งเป็นครั้งที่2 ของเมื่อฤดูกาลที่แล้วครีอาซูรีมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขานั้นกลับมาอีกครั้งในครั้งสำคัญนี้ และการรักษาบริการของทีมชาติ U21 ปีที่เป็น ความปรารถนามากเลยนะจะเป็นการแสดงเจตจำนงที่แท้จริงโดยเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 6 สัปดาห์จนกว่าทางเอมโปลีจะเริ่มต้นแคมเปญใหม่ในเซเรียเอครั้งแรกของพวกเขาตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา โดยเมื่อปลายเดือนเมษายนนั้นตุโต้แมคคาโตเว็บก็ได้รายงานมาว่าอาร์เซนอลของทางมิเกลอาร์เตต้าและก็จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ของทางเบรนดอน ร็อดเจอร์ได้เข้าพูดคุยกับทางริชชี่ซึ่งเป็นเพลย์เมเกอร์ที่มีจุดหมายและก็มีไหวพริบซึ่งสบายใจมากพอพอๆกับกองกลางในขณะที่เขานั้นกำลังมงต่อหน้าการป้องกัน โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศยังบอกอีกว่าเลสเตอร์นั้นมีปริปากเรื่องการจ่ายค่าตัว 14 ล้านปอนด์โดยไม่มีเงื่อนไขสำหรับหนุ่มวัย 19 ปีรายนี้ที่ได้เพิ่มขึ้นผ่านการจัดอันดับที่สตาดิโอคาโร ในแคสเทิลเรนนี่ช่วยสโมสรในบ้านเมืองของเขาคว้าแชมป์เซเรียบีในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมา แม้ว่าจิ้งจอกสยามจะยอมทุ่มเงินกว่า 30 ล้านปอนด์แต่เอมโปลีก็ยังไม่ยอมอีกอยู่ดี โดยเขาได้บอกว่าริชชี่น่ะเหรอเราไม่ขายผู้เล่นอายุน้อยของเราเคอร์ซี่ได้กล่าวพวกเขาสามารถยื่นมือช่วยเหลือสกูเตโต้ของเราในการที่อยู่ในเซเรียอาได้คนที่ถากถางในตัวของเรานั้นอาจได้รับการให้อภัยเพราะสงสัยว่าเอมโปลีนั้นอาจมีแรงจูงใจทางการเงินในการรักษาริชชี่เอาไว้อีก1ปีหรือไม่ โดยเจ้าหนูรายนี้มีมูลค่าเกิน 10 ล้านปอนด์แล้วแม้จะเล่นในทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 62 เกมก็ตามทีและชุดจากทางทัสกินีก็รู้มาว่าพวกเขาจะสามารถสั่งจ่ายค่าธรรมเนียมที่สูงกว่ามากสำหรับทางริชชี่คนนี้เมื่อเขามีรายการการแสดงที่โดดเด่นของเขาในเซเรียเอภายใต้เข็มขัดของพวกเรากันต่อไป ประธานสโมสรเอมโปลีก็ได้กล่าวเอาไว้ และนี่ก็เป็นคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ